ค่ะ
สวัสดีครับ Hello.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนมื้อนี้มาพ้อกันนำสวนอีกแล้วจ้ามื้อนี้มาพ้อกันนำสวน อันพ่อใหญ่อันมาสวัสดีพี่น้องเนาะก็เลยว่าก่อนเราสิไปอันช้อปปิ้งพาพ่อใหญ่มาสวัสดีพี่น้องทุกคนก่อนมื้อนี้พี่น้องกลับมาบ้านแล้วว่าสิมาปลูกผักเนาะ
I just helping my wife grow some vegetables.
เย่เขาบอกเขาจะมา ช่วย
Then go to do some shopping later.
อ่าเขาบอกเขาจะมาช่วยเมียก็ปลูกผัก แล้วก็จะไปช้อปปิ้งเขาจะไปช้อปปิ้งเมียกัน
Don't forget to subscribe.
<laughs>
Help my wife.
บอกอย่าลืมกด subscribe ให้อ่า
Help the plants. <laughs>
<laughs> อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดติดตามให้เมียเพิ่นนำเด้อเพิ่นบอกว่าจั่งซั่น <laughs> พ่อใหญ่บอก <laughs> อืมเมียมันบอกว่าเมียนี่ปลูกผัก นั่นแหละพี่น้องอันมื้อนี้มาปลูกอันโหระพาจ้าพี่น้องเห็นบ่โหระพาบ้านเฮาเนาะปลูกพอได้ใส่อันกินกับก๋วยเตี๋ยวเรือกินกับขนมจีนกินกับหยังก็ได้เนาะโหระพาแล้วก็สิเปปลูกอัน อันใบแมงลักผักอีตูนะพี่น้องผักอีตูเนาะแล้วก็สิปลูกอันบักเอื้อฟักทองนะพี่น้องบักเอื้อกับฟักทองนะอันนี้คือกันนะพี่น้องเนาะแล้วสิมาพาพี่น้องมาปลูกนำกันเนาะว่านมาซอยรุ่นนำกันตั้งแต่ตอนปลูกแล้วพี่น้องตั้งแต่ตอนปลูกแล้วตอนมันขึ้นไปแล้วมันสิได้กินหน่วยบ่มันสิได้กินหมากบ่อันนี้ก็สิได้กินใบสิงามบ่พายุเมืองนี่มันปลูกยากพี่น้องปลูกยากยากปีนี้จักว่าเป็นยังไงปลูกยากแห้งอันพ่อใหญ่กับรุ่นแต่เมียที่รักมันจะได้กินเหรอปีนี้มันจะได้กินเหรออันจักหน่อยหนึงก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งอัน อันที่ปลูกไว้เข้าอันสองสามอาทิตย์ที่แล้วนะพี่น้องผักคะน้ากับหอมนะงามงามเลยพี่น้องงามตำข่อยเนาะข่อยอันบ่เคยเฮ็ดเนาะข่อยแต่ว่ามันงามเลยล่ะแต่อยากพี่น้องเบิ่งนำกันเนาะว่างามขนาดใด <laughs> นั่นล่ะก็เลยมาบอกพี่น้องเนาะอันจังใดกะพาพี่น้องไปเบิ่งกันเนาะจ้ะพี่น้องไปเบิ่งนำกันนะคะ ไปดูการปลูกผักนะคะ พี่น้องก็จะพาพี่น้องมาปลูกผักนำกันจ้าเรามาเบิ่งนำกันเนาะว่าก็จะปลูกได้กินบ่ค่อยอ่านเบี้ยคะน้ามาไว้หมองนี้แล้ว พี่น้องเห็นบ่มันสิตายข่อยบ่เนี่ยพี่น้องบ่ข่อยปลูกแต่กระถางกระป๋องกระแป้งนี่ไว้ถางสีขาว โอ้ยพี่น้องเอ้ยซ้ำบ่อยากให้แดดมันทิ่มไปซื่อๆปลูกมันไว้อยู่บ้านเมืองเขากันบ่ขยันปลูกก็บ่ได้กินนะพี่น้องเอ้ยเฮาต้องปลูกพอได้กินได้ได้อยู่ได้กิน อันผู้ใดมีสวนก็ปลูกได้จ้าเด้อปลูกได้กินเนาะ ซื้อมันก็ซื้อได้อยู่ แต่เฮาก็ภูมิใจว่าภูมิใจกว่าที่เฮาปลูกได้เนาะ เฮาก็ภูมิใจที่เฮาปลูกได้นั่นแหละ ภูมิใจหลายกว่า อันพ่อใหญ่เพิ่นไปอันช้อปปิ้งจ้าบางหันเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็ มาสวัสดีแล้วเพิ่นก็มาบอกว่า ฉันมาช่วยเมียฉันปลูกผักหน่อยนึง ไปฉันก็จะไปช้อปปิ้งมาสั่น แต่เราไปช้อปปิ้ง คอยสิปลูกผัก น้องเห็นบ่ ต้นมันยาวขาดลาดมันโอ้ย หากมันยาวก็สิ งอมันปลูกเอา อัน เห็นผู้อื่นปลูกงามก็จะไม่อยาก นั่นก็จะปลูกอยากปลูกคือจังเขา เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิง ปลูกข้าวที่แล้ว ผักต้นข้าวที่แล้วนะพี่น้องงาม ขนาดต้นปลูกข้าวที่แล้ว อาทิตย์นี้จะอยู่บ้านปลูกผักก่อนจ้าพี่น้อง อาทิตย์หน้าจังสิไปอันพาพี่น้องไปเที่ยวหนองปองอื่น สิพาพี่น้องไปเที่ยวอีกเมืองหนึ่ง ที่หน้าก่อนอาทิตย์นี้อยู่ปลูกผักก่อน สิไม่จะไปก็ไปกับบ่แมน แล้วอยู่ปลูกผักก่อนจ้า น้องมาซอยกันเด้อจ้ะมาซอยกันปลูกผักเนาะ อาทิตย์ที่แล้วก็ไปหาโมอยู่อันนั่นทวิตจ้ะ พี่จังพี่น้องเห็นนั่นล่ะ ผู้ใดเบิ่งก็เห็นอยู่ไปฟาร์มไปบ้านฟาร์มเพิ่น มันก็มีงูมีอันหลายๆอย่างนะพี่น้อง นั่นแหละที่จังพี่น้องเห็นในในใน คลิปนั่นแหละ พี่น้องได้เห็นเนาะ อาทิตย์นี้เลยมาปลูกผักของเจ้าของอยู่เฮียน ต้องได้กิน พี่น้องมาซอยกันลุ่นเนาะว่าสิได้กินบ่ ก็สิเฮ็ดเราก็สิเอาอัน ตะข่ายเล็กนะตะข่ายนี่พี่น้องเห็นบ่เนี่ยตะข่ายนี่ มากันไว้ บ่ให้นกมากินของข่อย กระสันบ่เหลือพี่น้องเอ๋ย กำลังแต่สิงามๆเนี่ยเพิ่นลงมาถามข่าวเพิ่นเด้ ลงมากินหมด เกลี้ยงหมอยลอย หอแต่บ่คิดว่าเฮาสิกินหยังพุ่นเด้ กินของเฮาหมด มันคือสิคิดเป็นอยู่ดอกเนาะ นกกระได โอ้ยมันคือเหี่ยวแล้วพี่น้อง ท่านได้ไปหอดใจเหี่ยวแล้ว มันเหี่ยวอ้อยเนาะแท้เนาะบัดนี้อันนี้มันหญ้าด้วยนะโอ้ย จะมาเอาหญ้ามาปลูก ปลูกผักจ้าปลูกผักคะน้า น้องมาซอยกันปลูกเด้อจ้า นานี่อังอยู่อังกฤษเนาะ นานี่อยู่อังกฤษเฮาก็ต้องเฮ็ดนะพี่น้องเนาะพอได้ปลูกพอได้กิน คันเฮาต้องเฝ้าปลูกนะ คันเฮาต้องคันเฝ้า คันบ่นั่นน่ะแดดมันก็สิไปก่อนนี่พี่น้อง แดดมันก็สิไปก่อนแดดไปจากเดือนนึง แดดฮ้อนแค่สองสามเดือนนึงสองเดือนเนี่ยแหละพี่น้องก็บ่แม่นว่าฮ้อนฮ้อนเด้ ฮ้อนเพราะสำใดสำหนึ่งเนี่ยแหละพ่อนั่น พอได้กินผักอยู่คันเฮาต้องปลูกก็ได้ พอได้กินผักอยู่แดด ก็บ่ได้ฮ้อนแห้ง อย่างมากก็ยี่สิบองศาแค่นั้นแหละ สูงมากยี่สิบองศาก็ดีใจแล้ว เห็นสำนักก็ดีใจแล้วล่ะยี่สิบองศาก็ได้ โอ้ยคือมาจมมาลอยก่อยเนาะบัดนี้ เอ้าข่อยทับมัน มันคือนอนหลับ เป็นหนากองไทยละพี่น้อง มันสิแม่นนะข่อยบ่นี่ หญ้าก็มีเอาเอาไป ขึ้นเด้อลูกหลาเอ้ย ยายอาย YouTube เด้อ เขาก็สิมาหัวขวนเอา อันปุ๋ยคอมโพสพี่น้อง คอยอันใส่คอมโพสอันกับมัน ขี้ม้าน้ำ มะนัวจ้ะ ปุ๋ยมะนัว ปุ๋ยขี้ม้า แล้วก็สิเอาขี้นกพิราบมาใส่น้ำมัน ที่ว่าหมูเพิ่นให้มาเนี่ยแหละหมูอยู่ฟาร์มน่ะเพิ่นให้ขี้นกพิราบน้ำ ก็สิเอามาใส่น้ำ แต่ว่าท่านได้ใส่ตัวนี้อย่ามันเข้ม คันใส่ตัวนี้มันสิเข้มนะ อย่ามันตายเด็ดสมอเรก่อน โอ้ยนี่มันหญ้าแล้วมันผักนี่โอ๊ะ คิดว่าผัก คิดว่า ข้อยคิดว่าเป็นผัก ปลูกขึ้นก็จะเป็นหญ้าใช่ปะ ท่านได้ตัดหญ้าพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งสวนข่อยหกคือหยังเห็นบ่น่ะ พี่น้องเห็นบ่ มื้อจังสิได้ตัด โอ้ปานนี้ยังลดหญ้ามันขึ้นเร็วช่วงนี้ มีฝนน้ำแน่มีแดดน้ำแน่ สันมาออยหญ้าขึ้นได้นะ หญ้าอยู่สวนหลังบ้านขึ้นปักหลายนึง สิไปตัดมื้ออื่นล่ะ นี่ท่านได้ตัด เฮ็ดน้ำมูนี่ก่อน งามเด้องามเด้องามเด้อ เอาก็มาหัวทิ่มนะมันนี่โอ้ยนอกประเทศไทย เอารากมันขึ้น ปลูกผักเอารากมันขึ้นดาดฟ้า คือสิงามดอกพี่น้องเอ้ย คือสิงามมา ต้องว่าคือสิงามก่อน จ้าสิเป็นอย่างเราข่อยก็ได้พักข่อย สิเป็นจังใดเนาะ งามๆเด้อลูกหลาเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้ พี่น้อง เขาสิปลูกโหระพาพี่น้องเห็นบ่ ใบโหระพา เอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยวเรือจ้าก๋วยเตี๋ยวเรือกับขนมจีนก็ได้ ก็ว่ามันสิงามอลังการ อันผู้ใดมีกินเฮาใหญ่ๆก็สิงามดอกพี่น้องเอ้ยผู้ใดมีกินเฮาใหญ่ๆ มันก็สิงามของเพิ่นอยู่ แต่ข่อยบ่มีกินเฮาน้ำขาว ข่อยก็ปลูกพอได้กินพอจำนี่แหละพี่น้อง นี่นี่ อันนี้ก็จะปลูกใบแมงลัก ใบอันนั่น ผักอีตูนั่นแหละ ผักอีตูนั่นเอง สิปลูกผักอีตูจ้า งามๆเด้อจะได้ใส่แกงอม อ้าวแกะบ่ออกล่ะ เป็นอะไรแกะไม่ออก เอ้าโมเมนต์ตัวนั้น คนละใบกันด้วยนี่ อันนี้มันใบ โอ้ยพี่น้องก็ปลูกผิด อันนี้มันต้นผักอันใบมั่งอันผักอันโหระพา เอามาใส่ผักอีตู พี่น้องเสร็จแล้วจ้าปลูกผักเสร็จแล้วจ้า ปลูก คะน้าคะน้าคะน้า แล้วก็โหระพาแล้วก็ใบแมงลักจากผักอีตูน่ะเองจ้า แล้วแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่เราไปตลาด เราไปก่อนบอกที่รักจะไปช้อปปิ้งก่อนมันจะค่ำมันคือจังฝนติดตกน้ำแล้วให้เราไปก่อนแล้วปลูกผู้เดียว อัน ได้หลายเติบแล้วพี่น้องคือสิคือสิมัน พ่อแค่นี้ละปีนี้เพราะว่าโอ้ยลืมไปปลูกบักเอิน้ำเดี๋ยวที่พาพี่น้องไปเบิ่งต้นบักเอิแต่หมูมันหายมาเนาะ ต้นบักเอิกับต้นนั้นเอ่อบัวหิมะจ้ะ ต้นบักเอิกับบัวหิตับกับต้นบัวหิมะ ปลูกแล้วจ้า กันว่านคือสิพ่อได้กินแล้วมั้งปีนี้แต่อันนี้ก็ว่างไว้นี่ก่อนเอาลวดว่างไว้เพราะว่ามันมาทันได้ใหญ่ก็มันใหญ่จักหน่อยก็สิเอาอันไม้ไผ่อันโค้งๆนะมาเสียบแล้วก็เอาอันอันลวดเนี่ย ขึงมันไว้ บ่ให้อันนกมากินมัน บ่ให้นกมากินผัก นั่นแหละพี่น้องสิให้พี่น้องไปเบิ่งอันไกลๆเนาะว่ามีอัน อีหยังแน่ปลูกอีหยังแน่มานี่เนาะปลูกได้หลายปานใดเนาะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งนำกันนะคะ จ้าพี่น้องพี่น้องเห็นบ่ ปลูกแล้วจ้าปลูกคะน้าจ้า ปลูกคะน้าหน่อยในกล่องจ้า อันเหลือมันทีจักหน่อยนึงก็เลยปลูกอันใบอันขึ้นชาย ผสมกันจักหน่อยนึง คือสิบ่ผสมพันธุ์กันดอกพี่น้องเอ๋ย ก็สิออกมาจังไดก็ผสมพันธุ์กันจังไดก็ผสมพันธุ์กัน อันนี้ก็คะน้าจ้าพี่น้องเห็นบ่ลวดจะลวดลวดลวด กันมันไว้จักหน่อยนึงเพราะว่ากระสันสิมีแนวม่าน อยากกินน้ำอันนี้ก็คะน้าจ้าพี่น้องคะน้าคือสิบ่ตายดอกเพราะตอนนี้มันเศร้าหนาวแล้วก็บ่แม่นเศร้าดอกแต่นก็ไข้แน่อุณหภูมิก็ประมาณสักอันเท่าใดละมื้อนี้สิบห้าสิบหกองศาจ้ะไข้แน่บ่ตายดอก อันนี้ก็ห้อยปลูกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจ้าติดแล้วจ้าติดแล้วติดแล้วติดแล้ว อันนี้ก็ติดแล้ว อันนี้ก็ใบขึ้นฉ่ายจ้าพี่น้องเห็นบ่ต้องเฮ็ดลวดครอบจังซี่ไว้ซั่นก็จะมากินหมดอันนี้ใบอันอันผักอีตูโอ้ยไผ่ผักอีตูจ้าจ้าผักอีตูแม่นอยู่ผักอีตูจะเอาไปไว้ในเฮียนจ้าแนวมื้อนี้จะเอาไว้ในเฮียนเพราะว่าเขาอันบ่แม่นอากาศทั้งบ้านเฮาเนาะเขาสูบบ่ได้อันนี้ก็ใบโหระพาจ้ะโหระพาก็จะเอาไว้ในเฮียนคือกันโหระพาอันนี้ก็ใบผักอีตูคือกันจ้าคือใบบ่คือกันบ่จักบ่ก็สิอีตูตัวเพิ่นบอกว่าอีตูหมู่เพิ่นเอามาให้ว่าผักอีตูอันนี้ใบโหระพาสิพาพี่น้องไปเบิ่งอันที่ปลูกแล้วเนาะมันงามบ่สิปลูกไว้คราวที่แล้วอันนี้หอมแดงพี่น้องพี่น้องเห็นดอกพี่น้องจะเห็นหอมแดงกันบ่พี่น้องว่างามบ่งามพอได้กินน้ำขาวอยู่เด้นี่นี่ข่อยปลูกใต้ต้นแอปเปิลข่อยข่อยปลูกใต้ต้นแอปเปิลที่มันหน่อยอันนั้นกับอันมัน potato ต้นมันเพิ่นขึ้นทับกันตะพึดตะพื้อสร้างมันได้กินอยู่อันนี้ก็ของอันป้าเพิ่นปลูกป้าไม้เพิ่นปลูกไว้ข้างนอกสิเนาะก็สิงามของเราอยู่งามอยู่แต่ว่านกสิมาไก่บ่น้อนี่ก็สิเอาอันแยงมาคุ้มให้เรางามอยู่พี่น้องเห็นบ่เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหมพี่น้องเห็นบ่นี่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ข่อยปลูกมาสองสามอาทิตย์ที่แล้วพี่น้องเห็นบ่งามบ่ใบดำน้ำดำข่อยใส่ปุ๋ยอันนั้นน้ำพี่น้องใส่ปุ๋ยขี้นกพิราบหมู่เพิ่นให้มาที่มาจากฟาร์มนั่นล่ะหมู่เพิ่นเอามาให้น้ำข่อยก็ใส่ลงไปงามงามใบดำปื้อปื้อข่อยสิกล้ากินบ่นี่ข่อยบ่เสียดายบ่งามโพดก็เสียดายได้อข่อยจนมันเฒ่านั่นจนมันแก่นั่นจังสิกล้ากินปาดบักทั่วข่อยคือใบเหียนซอยเหยาะจังซี่พี่น้องจะเบิ่งใบบักทั่วข่อยโอ้ยกินขนาดบ่พอสิมากินบักทั่วข่อยบ่พญานกเอ๋ยระเบิงระเบิงสิปีนขึ้นจักหน่อยก็บ่ได้ มีแต่แนวจะมากินของข่อย ข่อยจะมาเลือดโตนแท้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยจะจัดการ เอาอันแย่งมาคุ้มมันอีกตะข่ายดำมาคุ้มมันอีก ระเบิงหมองนี่ ก็มาแทะมาเล่มก่อนเมิด ที่ป้าเราปลูกไว้หมองนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข่อยปลูกมานี่ได้อีหยังแน่